อกเข้าไปคาราบิเนอร์จากข้างบนลงข้างล่างแบบนี้ แล้วเผื่อไว้ให้ยาวหน่อย หลังจากนั้นวิ่งเชือกวิ่งเนี่ยมาข้างล่างเส้นหลักแบบนี้นะครับ แล้วก็พันขึ้นมาข้างบนรอบนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ไปสามรอบ หนึ่งแล้วนะ สอง และสาม พอได้สามรอบปุ๊บ เราจะล็อกปลายเชือก โดยสอดเข้ามายังห่วงเชือกแบบนี้นะครับ สอดกลับเข้ามา แล้วเราก็วิ่งเชือกวิ่งเนี่ยไปตามเส้นหลักที่นิ้วโป้งจับอยู่นั่นเอง ได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราก็จะดึงจัดเข้าที่ ปรับให้เชือกมันรัดซึ่งกันและกัน ได้แล้ว ได้สำเร็จแล้วก็ดึงให้มันรัดอีกทีหนึ่ง เป็นเทคนิคในการผูกเชือกยึดคาราบิเนอร์ ใช้งานอย่างมั่นใจ ขอบคุณที่รับชม